ครับผม สวัสดียามแลงนะครับเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ก็คือเก่าครับพามาเบิ่ง สวนดอกผักกาดกวางตุ้ง เขาเจ้าปลูกงามงามครับบ่แม่นว่าโพดเป็นทุ่งบักใหญ่ งามครับสองฝั่งทาง ปลูกไว้เฮ็ดหยังติ ปลูกไว้เฮ็ดปุ๋ยครับผักกาดกวางตุ้งซุมนี้ ดอกงามครับดอก ผักก็มีแต่ต้นใหญ่ๆครับกองงามๆยาวๆนี่ครับ ตามนี้เลย ก็คือว่าเขาเจ้า ปลูกไว้เพื่อเฮ็ดปุ๋ยนะครับนี่เป็นปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ย หยังก็ใส่ผักเฮ็ดปุ๋ยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ สวนใหญ่อีหลีครับพุ่นนะสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ที่ว่าก็เป็นเกษตรกรเขาเจ้าเฮ็ดอย่างดีเลยครับนาเขาเขาเจ้างามงามเขาเจ้า เม็ดเขาก็มีแต่เม็ดใหญ่ๆอ้วนตุปุตุปิอยู่ครับนี่ครับผมถ่ายมุมกว้างๆมาให้เบิ่ง แต่ก็คือว่าเป็นตาสิอ่อนนำเขาเจ้าข้างบ้านเฮานี่ก็ปลูกเก็บกินเก็บขายครับโอ้ย สะอ่อนครับ นี่แหละเด้อครับ ไต้หวัน ผักก็งามข้าวก็งาม นาก็งามครับ น้ำบ่ขาดเฮ็ดนาได้ ปีละสองเที่ยว นี่ครับ ลงไว้นี่เดี๋ยวจะ อีกบ่กี่ มื้อกี่เว็นนี่เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิมาไถกลบแล้วครับไถกลบแล้วก็สิเอาน้ำลง เฮ็ดเป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็ลงข้าวเลยครับบัดนี้อย่างงามเลยครับข้าวนี่ นี่ครับโอ้ย สูงงามครับต้นดอก ผักกาด นี่ครับ ดอกงามครับ เขาก็ ถือว่าเขาเจ้าเก็บ ปีหนึ่งสองเที่ยวนี่คือว่าเขาเจ้าก็ถือว่าคุ้มครับ เพราะว่ารัฐบาลเขาเจ้ารับซื้อตลอด นี่ครับ โอเคนะครับเนาะ เอาไว้ในคลิปหน้าเดี๋ยวให้เขาเจ้าไถกบไถนั่นแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งว่า วิธีการเขาเจ้าเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดจั่งใดเขาเจ้าไถกบเฮ็ดจั่งใด เนาะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ